แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
ตะวันออกกลางนะคะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีเหตุการณ์ที่สำคัญหลายเรื่องนะคะนับตั้งแต่การโจมตีเจ้าหน้าที่ครัวกลางโลกจนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง7รายนะคะการโจมตีกงสุลอิหร่านในซีเรียที่ทำให้มีผู้บัญชาการระดับสูงของอิหร่านเสียชีวิต2นายและนำมาสู่การพูดคุยหารือกันระหว่างผู้นำของสหรัฐและผู้นำของอิสราเอลนะคะผลการพูดคุยกันระหว่างสองผู้นำจะเป็นอย่างไรบ้างจะส่งผลอย่างไรต่อการสู้รบที่ยืดเยื้อมานานเกือบ6เดือนแล้วนะคะร่วมพูดคุยวิเคราะห์กันกับทางรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศนะคะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะอาจารย์ปณิธานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณวรุณวรรณครับ คุณกาญจนาครับ
ตอนนี้ทั่วโลกกำลังจับตาเรื่องของการพูดคุยหารือกันระหว่างไบเดนและเนทันยาฮูนะคะที่ไบเดนดูเหมือนว่าจะมีท่าทีที่แข็งกร้าวมากขึ้นให้อิสราเอลเลือกระหว่างความปลอดภัยของพลเรือนหรือว่าความช่วยเหลือทางทหารจากสหรัฐเนี่ยค่ะอยากให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ท่าทีของทั้งสองผู้นำเลยค่ะจะมีผลอย่างไรนับจากนี้บ้างค่ะ
ครับ ท่าทีของทั้งสองผู้นำก็ซับซ้อนตามเงื่อนไขทางการเมืองของทั้งสองประเทศเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ของประธานาธิบดีไบเดนถึงแม้ว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ได้ พูดคุย และประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งกับรัฐมนตรีนาธันยาฮูที่จะให้มีการอนุญาตให้มีการเข้าไปช่วยเหลือ ทางด้านมนุษยธรรมผ่านทางท่าเรือต่างๆมากขึ้นแล้วก็ต้องการที่ให้อิสราเอลเนี่ยปรับแผนในการเข้าไปปฏิบัติการโดยเฉพาะมุ่งเป้าอย่างทันที ที่จะป้องกันไม่ให้พลเรือนเสียชีวิตมากขึ้นกว่านี้ซึ่งขณะนี้ตัวเลขเสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยเกือบแตะ 35,000 แล้วนะครับตัวเลขก็ไต่อยู่ในระดับที่
ค่ะ
32,000 ถึง 33,000 4,000 กว่าๆนะครับก็เป็นตัวเลขที่อันตรายเป็นอย่างยิ่งต่อวิกฤตต่างๆที่จะตามมานะครับแล้วก็แน่นอนนะครับ จะต้องมีการดำเนินการและซึ่งอิสราเอลก็ได้ดำเนินการไปบ้างแล้วกับนายทหารที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการสังหารหรือว่าเกิดความผิดพลาดในการโจมตีนะครับ องค์กรที่เข้าไปช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมครับ
ค่ะอาจารย์คะการพูดคุยกันของสองผู้นำนะคะไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีโจไบเดนกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูจริงๆก็เคยคุยกันหลายครั้งแล้วอาจารย์เชื่อว่าครั้งนี้เนี่ยจะมีผลอะไรออกมาชัดเจนอย่างเป็นทางการไหมคะที่ทำให้สถานการณ์ในพื้นที่การสู้รบมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผ่อนคลายสถานการณ์ได้มากขึ้นค่ะ
ครับขณะนี้ ผล ที่ชัดเจนก็ยังมีไม่มากนักเนื่องด้วยเงื่อนไขข้อจำกัดนะครับในด้านทางการเมือง
ค่ะ
ของทั้งสองประเทศอย่างที่ ทุกท่านก็ทราบดีนะครับทางสหรัฐเองขณะนี้ตัวเลขการสำรวจออกมาใน2ลักษณะนะครับประชาชนโดยทั่วไป6ใน10นะครับของสถาบัน
ค่ะ
Pew Research ก็บอกว่าอิสราเอลมีเหตุผลที่จะโจมตีนะครับที่ฉนวนกาซานะครับแล้วก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ต้องสนับสนุนนะครับและในขณะเดียวกัน คนที่ไปลงคะแนนให้พรรคเดโมแครตที่อายุน้อยเป็น คนที่ผิวสีหรือว่านับถือศาสนาอิสลามแต่ขณะนี้จำนวนมากก็ไม่สนับสนุนประธานาธิบดีไบเดนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายกับการแข่งขันของประธานาธิบดีไบเดนเพราะคนกลุ่มนี้ก็
ค่ะ
นำมาซึ่งความสำเร็จและชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีคราวที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นประธานาธิบดีไบเดนก็คงจะต้องหาหลัก
ค่ะ
นะครับตรงกลางๆนะครับเพื่อไม่ให้เสียคะแนนเสียงไปทั้งสองฝ่ายนะครับซึ่งขณะนี้สิ่งที่สหรัฐทำได้ก็คือกดดันอิสราเอลอย่างหนักให้ยุติหรือว่าชะลอการโจมตีนะครับที่เมืองราฟาแล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญนะครับคุณวรุณวรรณครับคุณกาญจนาครับก็ให้
ค่ะ
มีการเจรจาเพื่อที่จะแลกตัวประกันนะครับทันทีซึ่งขณะนี้ ผู้อำนวยการใหญ่ของสำนักข่าวกรองกลางหรือ CIA แล้วก็ผู้อำนวยการใหญ่ของสำนักข่าวกรองของสหรัฐนะครับ ของอิสราเอลแล้วก็ของอียิปต์ก็ได้เดินทางไปที่กรุงไคโรเพื่อพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับซึ่งเข้าใจว่าน่าจะ บรรลุข้อตกลงในการหยุดยิงชั่วคราวแล้วก็แลกเปลี่ยนตัวประกันซึ่งก็หวังว่าตัวประกันไทยในกลุ่มนี้จะได้รับการปล่อยตัวออกมานะซึ่งเป็นเงื่อนไขของการพูดคุยกันระหว่างประธานาธิบดีโจเซฟไบเดนและก็นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าอีกระดับหนึ่งครับ
ค่ะหมายถึงว่าเงื่อนไขการเจรจาของทั้งสองฝ่ายตอนนี้เนี่ยใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงแล้วเหรอคะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า เงื่อนไขของทั้งอิสราเอลแล้วก็ฮามาสเนี่ยดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้ข้อสรุปง่ายๆอะค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าขณะนี้ มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเงื่อนไขที่ทางฮามาสยืนหยัดมาตั้งแต่แรกว่าให้อิสราเอลยุติการโจมตีทั้งหมดและถอนกำลังออกไปจากพื้นที่ที่ฉนวนกาซาพร้อมกับอนุญาตให้มีการคืนถิ่นของชาวปาเลสไตน์จะเป็นเงื่อนไขซึ่งทางฝั่งฮามาสเองก็ทราบดีว่าอิสราเอลคงไม่ยอมแน่นะครับแต่การยินยอมให้อิสราเอลนะครับยุติการโจมตีชั่วคราวนะครับแล้วก็เปลี่ยนแผนในการโจมตีเมืองราฟาพร้อมทั้งอนุญาตให้มีการเข้าไปช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมมากขึ้นนะครับซึ่งก็จะเป็นความหวังให้กับกลุ่มปาเลสไตน์อีกหลายกลุ่มนะครับซึ่งก็จะเป็น แรงสนับสนุนที่ดีต่อกลุ่มฮามาสในแถบนะครับฉนวนกาซาก็อาจจะมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่ ทำให้การหยุดยิงชั่วคราวสั้นๆอาจจะเป็นไปได้นะครับแล้วอีกด้านหนึ่งทางอิสราเอลเองขณะนี้ก็เริ่มถอนกำลังจากพื้นที่แล้วก็มีการเริ่มระดมกำลังทางอากาศนะครับเพื่อเตรียมพร้อมที่จะตอบรับแล้วก็โต้ตอบการโจมตีของอิหร่านถ้าเกิดขึ้นเพราะว่าอิหร่านเมื่อไม่กี่วันได้ประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าจะลงโทษอิสราเอลในการโจมตีตึกที่ติดกับสถานกงสุลนะครับของอิหร่านที่กรุงดามัสกัสทำให้นายพลคนสำคัญหลายคนของกองกำลังป้องกันตนเองของอิหร่านเสียชีวิตครับ
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์มองประเด็นการประชุมของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติอย่างไรคะสำหรับมติที่เรียกร้องให้อิสราเอลรับผิดชอบการกระทำที่เป็นการก่อให้เกิดอาชญากรรมสงครามแล้วก็อาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาตินะคะแล้วก็ปรากฏว่าในรายละเอียดของมติเนี่ยปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาเองออกเสียงคัดค้านไม่เห็นด้วยกับมตินี้ค่ะ
ครับก็เป็นไปตามหลักการเดิมโครงสร้างเดิมของสหประชาชาติของคณะมนตรีความมั่นคงนะครับหลักการเดิมของสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรก็ต้องการปกป้องอิสราเอลนะครับในภาพรวมถึงแม้ว่าในช่วงหลัง มีการเปิดช่องให้มีการลงมติโดยไม่ใช้เสียงในการยับยั้งแต่เหตุผลเดิมที่ว่าจะต้องประณามกลุ่มฮามาสหรือกลุ่มอื่นๆที่หัวรุนแรงโดยเฉพาะกลุ่มที่ถูกสหรัฐขึ้นเป็นกลุ่มก่อการร้ายนะครับก็เป็นเงื่อนไขที่ทำให้สหรัฐงดออกเสียงหรือว่าในบางกรณีใช้เสียงยับยั้งมติของสหประชาชาติ
ค่ะ
ของคณะมนตรีความมั่นคงนะครับแต่ว่า โครงสร้างนี้นะครับก็ค่อนข้างได้รับแรงกดดันมากจากที่ประชุมใหญ่ของสมัชชาสหประชาชาตินะครับแล้วก็นานาชาติทั่วโลกนะครับที่จะดำเนินการกับอิสราเอลนะครับที่ทำให้เกิดความสูญเสีย มากเป็นประวัติการณ์นะครับของ ไม่ว่าจะเป็นสตรีเด็กหรือว่าพลเรือนนะครับก็แรงกดดันตรงนี้คงไม่เปลี่ยนนะครับแล้วก็คงทำให้สหประชาชาติมีแนวโน้มที่จะดำเนินการอีกหลายรูปแบบในหลายองค์กรที่เป็นเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสิทธิมนุษยชนไม่ว่าทั้งเป็นทางด้านการช่วยเหลือในด้านการพัฒนาอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า เป็นแนวโน้มที่ดีเล็กน้อยนะครับจากโครงสร้างเดิมที่มหาอำนาจสหประชาชาติขัดแย้งกันอยู่แล้วก็ใช้โครงสร้างนี้นะครับโต้ตอบกันไปกันมาทำให้การแก้ไขปัญหาจริงๆทำได้น้อยครับ
ค่ะ
ค่ะนอกจากเรื่องของการโจมตีกาซานะคะที่ทั่วโลกกำลัง เป็นกังวลอยู่ในขณะนี้ค่ะมันมีประเด็นร้อนเกิดขึ้นอย่างที่อาจารย์เกริ่นไว้นะคะก็คือระหว่างอิสราเอลและอิหร่านนะคะจากการที่ไปโจมตีกงสุลอิหร่านในซีเรียเนี่ยนะคะแต่ว่าทางอิสราเอลอาจจะยังไม่ได้ออกมาอ้างความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นแต่ก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเตรียมพร้อมในการตั้งรับแล้วก็โจมตีกันแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์มองว่า หลังจากนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นระหว่างอิสราเอลและอิหร่านคะเพราะว่าตอนนี้ก็สิ้นสุดเดือนรอมฎอนแล้วอะค่ะ
ครับเรื่องนี้ก็จะเป็นชนวนสำคัญนะครับแล้วก็น่าจะเป็นเหตุผลหลักของความขัดแย้งในตะวันออกกลางด้วยซ้ำไปนะครับความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนะครับ เพิ่มเติมไปจากความขัดแย้งของตัวแทนของสองประเทศนี้หรือสองกลุ่มนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฮิสบาลาในเลบานอนไม่ว่าจะเป็นฮามาสใน ฉนวนกาซานะครับตรงนี้ทั้งอิสราเอลและพันธมิตรของอิสราเอลรวมทั้งสหรัฐแล้วก็อิหร่านและพันธมิตรมหาอำนาจหลายชาติที่หนุนอิหร่านอยู่ก็จะเผชิญหน้ากันมากขึ้นนะครับแล้วก็จะไปโจมตีเครือข่ายของแต่ละประเทศนะครับมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่า ยังมีความเชื่อกันว่าทั้งอิหร่านและทั้งอิสราเอล ยังจะไม่เข้าสงครามโดยตรงนะครับเนื่องด้วยเหตุผลสำคัญหลายประการทางด้านเศรษฐกิจการเมืองนะครับและสังคมและนานาชาตินะครับก็ยังไม่พร้อมนักแต่ว่าความรุนแรงของการโจมตีเครือข่ายรวมทั้งผลประโยชน์ของแต่ละกลุ่มแต่ละประเทศในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกก็จะมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญนะครับโดยเฉพาะอิสราเอลเองมี แนวทางที่จะโจมตีใน2รูปแบบนะครับรูปแบบหนึ่งก็คือขบวนหรือว่ากลุ่มที่สมทบ กับหลายๆประเทศในการโจมตีอิสราเอลผ่านทางเครือข่ายของอิหร่านนะครับตรงนี้อิสราเอลเปิดเผยนะครับถ้ามีการขนอาวุธถ้ามีการเคลื่อนกำลังทหารก็จะโจมตีอย่างที่เราเห็นรวมทั้งการโจมตีนายพลคนสำคัญตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเกือบ12 คนแล้วที่เสียชีวิตไปในพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ซีเรียที่อิรักหรือว่า
ค่ะ
ปัจจุบันนะครับ ใน เมืองใหญ่ๆอีกหลายเมืองนะครับรวมทั้งนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญ นะครับของทางอิหร่านที่อยู่ในโครงการนิวเคลียร์แต่ในขณะเดียวกันอิสราเอลก็ไม่เคยยอมรับนะครับแล้วก็ผิดกฎหมายระหว่างประเทศด้วยซ้ำในเรื่องของการลอบสังหารนะครับบุคคลสำคัญหลายคนนะครับตรงนี้ก็เป็นลักษณะ ของอิสราเอลในสองนะครับ ปฏิบัติการซึ่งถูกจับตาดูมากขึ้นนะครับถูกเปิดเผยมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันอิทธิพลของอิหร่านที่จะเข้าไปผลักดันให้ซีเรียมีความเข้มแข็งเป็นรัฐกันชนเพื่อป้องกันตนเองจากการโจมตีของอิสราเอลและก็พันธมิตรก็คือสหรัฐก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับประธานาธิบดีอัลซาดสามารถยืนหยัดต่อสู้กับการโค่นล้มมาได้หลายปีแล้วก็เข้มแข็งขึ้นนะครับตรงนี้อิสราเอลก็คงต้องเผชิญหน้ากับความเข้มแข็งของรัฐกันชนของอิหร่านนะครับตรงนี้สถานการณ์ก็คงจะผกผัน ในแนวนี้ครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ